สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่นำคอกหมูครับ หมูหยังก็ หมูหลุม
หมูหลุม
หมูหลุม ตัวมันอยู่ในหลุมเนาะ อ๋อ อยู่ในหลุมครับนี่ครับ นะ มีไก่พร้อมเด้ ไก่ก็มี ขุดเลี้ยงไว้ กำลังสมพันธุ์ มื้อนี้ขายหมูครับ โรงเรียนบ้านหนองต้นขายหมูนะครับ มื้อนี้ก็มีลูกค้ามาฮอดหม่องเลยเนาะ มาจากบ้านไหนก่อนครับลุง
โกธา
บ้านโกธา สิไปเฮ็ดงานหยังเกาะ
ทำบุญบ้าน ทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้าน ขึ้นบ้านใหม่บ่
ครับ ครับ
โอ้ ขึ้นบ้านใหม่ครับ สิมาเอาหมู นี่ เอาไปจักตัว
สองตัว
สองตัว ตัวใดแน่ มาร์กไว้แล้วบ่
นี่นะ
ตัวนี้
เสา
ตัวอยู่เสากับตัวนอนอยู่แม่นบ่
ตัวนอนอยู่สองตัว
อ๋อ ตัวนอนอยู่กับตัวอยู่เสาว่าซั่นครับ เห็นบ่ นี่ วันนี้สองตัวครับ ตัวละ 1,000 กว่าบาทเนาะ ตัวละพัน พันเท่าไหร่ล่ะเนี่ย 1,500 โอ้ หมูแพงแน่นี่เนาะ ตัวละ 1,500 ครับ พอซื้อครับ หมูโรงเรียนครับ เลี้ยงโดยคุณครูสวัสดิ์นะครับ เจ้าของฟาร์ม ฟาร์มหมู มื้อนี้เจ้าของเพิ่นสิมาจับเองเลย ตอนนี้กำลังหาอุปกรณ์การจับหมูอยู่ ติดตามชมกันเด้อครับเด้อ นี่เพิ่นเอารถมาครับ มาเอาหมูเนาะตาเนาะ
ครับ
นี่มาหม่องเดียวกันเนาะ
ครับ ครับ
นี่ บล 4847 อาจสิเป็นงวดหน้าเนาะ ตาเนาะ นี่ทำบุญ
จักมันสิเป็นหมด
เออ นี่คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการจับหมู ก็คือเสือกเฮานี่นะครับ เฮ็ดเป็นบ่วงไว้ถ้าดึงขาเนาะ ดึงขาหรือดึงคอ ถ้าเบิ่งครับ ติดตามชมกันนะครับ ว่าเพิ่นสิดึงแบบไหน ก็บ่เคยเห็นคือกัน วันต่อไป โอ้ นี่ครับ มันหาทางออกจนได้ของมันนะครับ นี่ทางมันเที่ยวจนแปลนเบิด อ้าว รอแล้วครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับ สูตรครับ นี่ครับ เจ้าของเพิ่นครับ เจ้าของหมู คุณครูสวัสดิ์ กำลังรอครับนี่ครับ เอาตัวไหนแม่ มาร์กไว้ เอามาปนกันหลงกันได้บัดนี่
บ่แต่ตัวขาหลาย
บ่แต่ตัวขาหลาย
ตัวใดขาหลายบัด อ๋อ ตัวนี้ขาหลาย
มันจ่อยโพด
อ๋อ มันจ่อย กินบักแตงโมครับ บักแตงโมเหลือ อ้าว อย่าแย่งกัน เขาโรงเรียน
หมูอยู่นี่
แม่นบ่ล่ะ
เขากินลาบหมูนี่แหละครับ ลาบหมูเหลือ
ของมันสิด้วนลง
เล็กน้อยกินบ่เบิด
เอาของเอาบ่ได้บ่ ของอะไรค่อย
เอาเบิ่งวิธีการจับหมูกัน ว้าตัวนี้จังไหนจังหวงแท้แม่นี่แม่
อันนี้มันเห็นคนมามันบ่มาไกลเลยมันทางดังหลัง
อ๋อเบิ่ง ปวดเพิ่นยัน เพิ่นป้องลูกเพิ่น เพิ่นยันเขาไปเอาลูกเพิ่น <laughs> กันไว้ โอ้ เอามา เฮ็ดบวงนะครับเบิ่งบวงครับ ไหนวะเนาะบาด
อุปกรณ์เนาะ
มีอุปกรณ์ซอยพร้อมมีไม้สาว มีไม้สาว อ๋อ ใส่บวง อ๋อของจังสีครับ
แต่พวกด่างของตะไคร้ ของมันง่าย
เอา เบิ้งบัดนี้เบิ้งวิธีการครับ นี่เอา โอ้ย พันข้องกับปลอมครับ เอา โอ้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 มันโหแล้วเลยนี่
นี่แล้ว
โหแล้ว ได้ครับโอ้โอ้ได้โอ้ยติดแขวเอ้าดึงบัดนี้โอ้ย <laughs> ดึงปิดสน
ไม่ก็ดึงเสือก
โอ้ยต้องดึงเสือกได้มาหันเออดึงเสือกเอาไหมเอาไหม ผิดพลาดทางเทคนิคครับเอา
โอ้ยอยากให้ซอยอยู่
ซอยตัวเนาะ
เบิ่งไม่เอานี่
ลงไปจับที่
ลูกน้องฟาร์ม ในโชค
จะลงไปไล่คือว่าเหรอ
ไร
ตะไคร้
อุ้ยหมูเอาสันไหนวะ
เอา สะเบิ่งฝีมือครับสิได้บ่ จับสองตัวครับ
เอา
ระวังมันนั่นดึงเส
ไปขาบ่
เป่ากางเกงอย่าขวางเด้อ
ไปเนี่ย
เอาเบิ่งไหมครับนาสิได้นาสิได้
ไรตีหรือเป็นไง
ปันกับปลอม
มีโคตัวนี้
<laughs> โอ้ยากอีดีตัวนี้เนาะ โมเมนต์ของง่ายเด้อพี่น้องเลย เออ
ไรจะเอาตัวเป็นไง
ได้อยู่เดี๋ยวไล่จังหน่อยให้ลอง
เดี๋ยวสิลงตมเดี๋ยวสิลงตม
เลี้ยงครับ
ตัวนี้เพิ่นสิเอาไปเลี้ยง เลี้ยง
เรื่องมุดเราลูก
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
เออ
<laughs>
อย่างพี่เลี้ยงน้องไป
เออ
ตัวนี้มันเป็น สองตัวนี่ตัวนี้มันเป็นตัวตัวนี้มันเป็นตัวแม่โอ้
นี่ตัวนั้นตัว
ไล่มาพี่แล้วครับบาดนี้ครับไป
ไม่
อิ่มละกินเข่าวจนเบิดแล้วมันก็ไปนอนที่บาดนี้ <laughs> พุ่น ไปนอนแล้วบาดนี้
นี่จะเอาสองตู้
ว่าสั่งเราที่เอาทอง
อืมอ่า
นี่เนี่ยมันใคร
ไปบัดนี้
โอ้ขันดึงเสือกมันลาดเลยเสือก
ตัวเมียด้วยน่ะ
เอาไปแล้วบัดนี้
สายเสือ ปุ่มไป
มันมักเสื่องบ่
เปลี่ยนจนขาลอย
เออ
มันเนี่ยรับนี่ไอ้มาป่ะ ซึ่งเบิดเนี่ย
ไปแล้วครับนี่ครับ มันต้องเจอ ดังตัวนี้ครับ เอามา มนเข้ามา ลงไปเลยครับ
ลงมาลงมาให้สิลงมาลงมา
ไปไหมโชค
ไปโศกลงไหนยูโศก
โชคไหม
มึงมาอโศกไปตาลงอยู่อโศก
เต้นลงไปที่ละหุ่น
ไปโจก เลยเหยียบแล้วก็โดนลงเลย
กระโดดกระโดดโอ้โศกโอ้ ใหญ่แห้งครับโศก หม้อหนึ่ง
ไม่ที่นะ
หม้อหนึ่งยังซ้ำนี่
อนุบาลหนึ่ง
หม้อสองนี่ซ้ำใด
ตัวสองไง
ความรอ
ต้องใหญ่กว่านี้แหละกันหม้อซอง
โชคไปจับเลยนี่
อ่า
ว้ายไปโชคเอ้ยเพิ่ง
อโศก
แซวขา
โศกอุ้มเลยโศก
คันแซวขาได้เยอะมันก็ยกขาขึ้นมันก็
เออเสี้ยนหมาเออเสี้ยนหมูด้วยนี่
ตัวนี้มันจะไล่สวบ
เออสวบสวบ
ก็คนหนึ่งตีไว้แล้ว
เออสละจัง
เอา กำลัง มีวิธีการหาวิธีการไล่ ป้องไปทั้งพุ่น กันหมูตัวนี้นะครับกันหมูตัวนี้สวบ จับขามันเลย
เอาใหม่เอาใหม่ยาวๆมาตีไว้
ลงไปอีกวะ
ยาวตัวนั้นมาเบิ่ง
พุ่มมาเลยปะ ไป
จับก้างจังสิ
จับข้างล่างน้ำโชค ไปแล้ว
โจกี้
เอาละ
โจ๊กเกอร์
เอามันสิรอดมาทางบักโชคแล้วบัดนี้
ตีไว้นะ
รัดไว้นั่นนั่นนั่นเสียวตัวใหญ่ได้บัดบ่ได้เอาตัวใหญ่เอาลูกมัน เอาลูกมันลูกมันโชค เอา ออกทางพุ่นแล้ว
เออไม่ออกไปทาง
เออออกไป
ไว้ไล่มันขึ้น
เออเดี๋ยวก็ลงมาดอกบัดนี้ โอ้มาเบิ่งครับจับหมูนี่ครับบ่แม่นจับง่ายๆเด้ครับพี่น้องเอ้ย ไอ้ว่ามันง่ายมาลองเบิ่งครับ ขนาดหมูน้อยได้นี่ยังจับยาก พุ่นโชคมันไล่มันเข้าพุ่นอ้าวติดลมแล้วบัดเดี๋ยวมันก็ติดลม เดี๋ยวโชคมันมาทางพี่ก่อนโชค โชคดักอยู่นี่ไว้ดักอยู่นี่ไว้เออนั่นน่ะโชคมันไปพุ่นแล้ว โชคดักไปเดี๋ยวกลับมาพี่ ตามไปดักทางนั้นไว้ มาเตะมาจับหมูเตะ มาลงมาว้ายบักใหญ่บัดนี่ว้าเอานั่นได้ละได้ละ ได้ละได้เอา มึงละบาทเนี่ย
ฮะ
โอ้ยบ่ได้เอาตัวนี้ ผาดพา เอา
สวบเลยว่ะ
เอาสวบเลยเว้ย เบิ่ง เอา เอาตาย โอ้ เออ ต้นนี้บ่ได้เอาสิปล่อยครับสิปล่อย เอาไปเลยบาท มึง ห้องดูหลาย เอาเลย บอกว่าอย่าห้อง บอกว่าอย่าห้องอย่าห้อง ระวังเด้อเดี๋ยวมันรุดเด้อ ใจรุดนะ จับดีๆจับดีๆขนาดต้นน้อยๆมันยังจับยากกว่านี่ โอ้
อ้าวจับดึงออกดึงออก
หมูไปเลี้ยงครับหมูไปเลี้ยง เอาเข้าไป
เพราะเสือกมาอยู่นี่ สายไฟ
ตัวหนึ่ง เออเอาไปเข่าดังเอาไปเข่าดังคุณเลยก็ได้มันออกไปเออนั่น แม่ เข้าบ้านเข้าบ้านเรา เข้าบ้านเร็ว เอาเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเราแล้วเข้าบ้านเราแล้วไปจับเอาเลย ไปจับเอาเลย ในที่สุดก็มาเข้าบ้าน อย่ามาหลุดเด้อ เอ๊ะปลดต้นไหนเนี่ยนะปลดออกนะครับ เอาเข้าบ้านแล้ว
รุดได้เลยกู
ลงไปจับข้างล่างมันสิรุดได้นั่นมันสิรุดเหรอ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ก่อน ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
โอ้ได้เรา
โว้ยโบแมนหมูหมูเลยนี่
มันขาด ปัน
ปะปะปะ เห็นว่า โศกอย่าไปย่านมาสิ
กันเลยสุก
หมูซื้อ
ไงกูโซมไงกู
ไปใส่ ตัวนั้นบ่ อ้าวคุณครับไปคุณแล้วครับ ระวังตัวใหญ่มันแลนใส่ มาแล้วครับเอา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 โอ้มันส้นมาเรื่อยๆตัวนี้ โอ้มันเฟี้ยเนาะมันอาศัยจังหวะ หมดตัวใหญ่บังไว้ แหมมันกัดอ่ะ โอ้ มันผ่านมาแล้วมันผ่านมาหลายรุ่นแล้ว เจ้าของหมูแล้วก็สิใส่วีซ่า ตอนนี้พอท่านใส่วีซ่าซื้อเอาตัวหน่อยมาของแล้วพัน <laughs> ไป ป๊าด บ่มันของง่ายตัวนี้เนาะ
จะจับหมูได้ไหมวันนี้
แม่ขนาดคอกน้อยๆได้นี่ เอ้านั่นตกใจคือกัน ระวัง
แกกูงับเอาเลยครับ
ตัวไหนพี่ เอามาเอาได้ละบัน
ตัวเดียวตัวเดียวได้เลย
โอ้บันนี้เอาโอ้ย ระวังไม่เด้อไม่ทาง
ของรวบ
เอาไม่ออกก่อนนะเอาไม่ออกก่อนมันสิชนนะ
เลยจับเลย
เอา มา ตอนนี้โบหมูกับคนละ
เออมึงเจอตัวใหญ่แต่ส่ง
เอา
แอ่งชูเลย
ไปแล้วเอาไปแล้วเอาแล้ว เอาตัวนึงนั่นละแม่นบ่แม่นแล้วบ่เอา โอ้มันหลบดีเนาะ เอาไปแล้ว เอาตีเอาตัวนั้นบ่
นั่นละตัวนี้ออกตัว
เอา
ออกมันออกว่างลงหำ
เอาสิปล่อยบ่
ส่งบ่
บักโซ่มันก็บ่ปล่อยลง โอ้ยโศกนี่
สำคัญเลยหมูอีแม่นก่อนนี่
เพิ่นบ่อยากจับง่ายๆเด้
บ่ไปเลย
มันบ่หนี
จับขาเลยครูจับขาเลย
จับบ่ได้จับตัวนั้นสิมาสวบเลย
ว่า โอ้มันก็หูเนาะ มันก็มักเพียเนาะ นั่นนั่นมาจับขาเลย โซก
หัวแล้ว
อ่ะ ไปแล้ว
มันจุดไหน
ไปแล้วไป
ฉลาด
สลาดเนี่ย
บ่ไปเลย นี่
ไป
เอาบัตรสิได้บัตรสิได้ โอ้ยขาดสิได้บินมาคือนกเจ้า มาละมาละมาละ โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาติดต่อ เอาดึงไว้โซกดึงไว้โซกมันสิขาดมันสิขาด โซกเอาชุดชุดชุด
ไปพวกเทิงๆพุ่น
เอามาเอาสิรุดเอาเด้อนั่น ม้วนม้วนแน่คู่ม้วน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  บักโซก โอ้ เอานี่
ยกจับศพยก
จับขา นั่น ซีโรราบนี่ซีโรราบเอาจับไปทำไม ซีโรราบซีโรราบซีโรราบจับคอมันจับขามัน จับขาไว้ จับขาไว้ก่อน จับขาไว้ก่อนจับขาไว้เออ เอานี่ สิ เอาไปเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเด้อ จับได้แล้วครับ
เอามือไปขาดจะกลับหมดแล้ว
ขาไหนเขาเสียไปเลี้ยง จับไปเลี้ยงได้นี่ อ้าว พอกันครับนี่ครับสวัสดีครับ